มาค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีตอนเช้าๆอีกวันหนึ่งนะคะเช้าแบบสวยๆค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวกับหมูคั่วกลิ้งกับปลาร้าน้ำพริกปลาร้าหรือค่ะหรือปลาร้าบองหรือปลาแดกบองบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเขาใส่เครื่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุกคนนะคะพี่น้องคะมามามา พากันไปลงทะเลแล้วเรียบร้อยเช้านี้เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ลงทะเลแล้วอาบน้ำเรียบร้อยเรียบเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแต่พ่อใหญ่เปลี่ยนแต่กางเกงพ่อใหญ่ยังใส่กางเกงว่ายน้ำอีกตัวหนึ่งนะคะ ปลาร้าสับนะคะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ หมูคั่วกลิ้งนะคะเนาะหมูคั่วกลิ้งของ ทางใต้เนาะค่ะเนาะแล้วก็บักเขือนี่บักเขือแล้วก็ต้นหอมมะระแล้วก็ ขาดไม่ได้หน่อไม้ต้ม อือฮึ อืม เข้า ที่รัก Kann du Papier bitte? Danke, I need go to toilet. <laughs> เฮ้ย ที่รักวัดซา <laughs> หยอกเราไปนะครับพี่น้องครับพอดีกระดาษมันอยู่ไกลแล้วเต็มน้ำมันอยู่ไกลแล้ว
Aber jetzt kommt sie und setzt sich hier unten. Also nicht oben, sondern unten und nicht hinten, sondern
มาค่ะ
alles unten auf.
ก็คือวิไลบอกนะคะก็คือวิไลบอกแล้วค่ะแล้วก็ว่าก็บอกไปแล้วคุยไปแล้วว่า มาที่หาดทุ่งวัวแล่นบ่ได้ไปเที่ยวไสก็อยู่แบบ relax เนาะค่ะ relax อยู่ที่สระว่ายน้ำบ่ได้มีค่ะ relax ก็คืออยู่หาดเนาะค่ะเนาะ relax ที่หาดแล้วก็ อยู่ห้อง จังน้อยก็ สวยๆอีกจังน้อยพุ่นละเพราะมันสวยจังน้อยพุ่นละเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็จังสิออกไปหาด แล้วก็หนึ่งสตรอ สตออีสานที่เฮาที่เวลามาจากทางบ้านเฮา มันแก่คักพี่น้องค่ะมันเม็ดกินแสบอันนี้มันมาทันแก่คักเนาะ
Also was wollte ich
มากิน มากินอีก วิไลเทออกมา
Vor wie Japanisch.
วิไลเทออกมาเพราะไงว่า
Was wollte ich
กินยังเธอกินเทียเดียวอิ่มหมดมือว่าซั่นนะ แต่กะว่ากินเทียเดียวกินช่วงเช้าก็อิ่มหมดมือแล้วค่ะ
Ja, ist wirklich schön. Hier ein riesen Koi-Teich. Das ist schon, hat schon was. Der riesen Vogel da.
ออกจากนี่ก็สิไป บ้านกรูดพี่น้องคะ ออกจากหาดทุ่งวัวแล่นนี่ก็จะไปบ้านกรูด
Ja, ist wirklich
ออกจากบ้านกรูดก็จะ ไปหัวหินเหมือนเดิม พอออกจากหัวหินก็เดินทางกลับขอนแก่น พอออกจากขอนแก่นก็เดินทางไปเยอรมัน
Riesen Koi-Teich.
เพลงของมันพญาแพทย์ไม่ใช่เหรอ
Das ist schon, hat schon was.
ทางภาคใต้เพิ่นสิมี หน่อไม้หลายเนาะ เป็นหน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่าก็หลายมันเขามาโคก เพราะว่า ถ้าหม้องไหนมีเขานะคะเนาะ ถ้าตรงไหนมีเขา ก็จะเป็นมีหน่อไม้ เรียกก็เป็นหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกเนาะค่ะ หน่อไม้เพิ่นปลูกเป็นหน่อไม้สวนแน่เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงหรือว่าหน่อไม้ไผ่หวานไหมค่ะแล้วที่นี่ก็ ส่วนมากกับทางใต้เพิ่นสิมีหน่อไม้มันก็เป็นหน่อไม้หวานนี่แหละค่ะแต่ว่ามันอยู่ในป่าเนาะมันอยู่ในป่ามันอยู่ในเขาแหม
Ja, ist wirklich schön.
มันเรากินเราคน อ่อน
Hier ein riesen Koi-Teich. Das ist schon, hat schon was.
หน่วยนี้ไม่รู้สึกจะแก่แล้ว
Hier unten, also nicht oben, sondern unten.
อาหารทางใต้เพิ่นสิ
Schön.
เผ็ดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เผ็ดออก
Hier ein
พริกเด้พี่น้องเนาะ เพิ่นสิเผ็ดแบบว่า เผ็ดออกทางพริกไทยเนาะมันสิใส่พริกไทยเพิ่นเผ็ดเพิ่นเครื่องแกงเพิ่นแต่ละอย่างสมัยตะกี้วิไลอยู่ สุราษฎร์เนาะ ปลูกกาแฟอยู่สุราษฎร์เฮ็ดกับข้าวเทียกับตำหนุ่มใส่พริกไทยจังซี่แหมพี่น้องคะใส่พริกไทยแล้วมัน
Hier Bettler Hier unten die
สินำเผ็ดหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งพริกทางใต้ก็เผ็ดนะคะพริกทางใต้เขาเจ้าสิมักเอิ้นดรีปีดรีปีก็
Da ist Bettler hier.
เป็นพริก กะเหรี่ยงคือพริกกะเหรี่ยงเนาะ
Da gibt's was. Da.
ว่าจะเอาพริกมากินกับ แต่มันกับเผ็ดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวพริกมันสิน้อยใจกินก่อน
Das ist schon
เดี๋ยวพริกมันน้อยใจ ต้องกินพริกก่อน อันนี้เริ่มแก่
Hat
เม็ดข้างในมันแก่แล้วพี่น้องคะ เม็ดบ่อ่อน มันก็บ่แก่หลายดอกแต่แข็งๆไปแล้วบ่มัก เอาอ่อนๆกินได้
Ja, ist wirklich schön. Hier
นี่ก่อนไปถ่ายเขา
Riesen Koi-Teich.
ที่รัก Kann du Messer in der linken Seite bitte?
Messer.
My Messer da.
Da.
Messer nein. Danke dir. โอ้ย อันจำเด้อพี่น้องค่ะ ยามคนขอมีดหรือว่าขอของมีคมกับเรา อย่าไปยื่นให้เขาจังสี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่างหน่อยเราต้องนี่ยื่นให้เขาจับทางนี้เราก็ยื่นทางนี้ให้เขาสิ เฮาก็อย่าไปจับทางมันคมหลายเฮาก็ยื่นทางพี่จับทางสันคมเนี่ย อันนี้อีพอสอน <laughs> อันนี้อีพอสอนก่อนมาหรือว่าส่วนมากล่ะพี่น้องคะเวลาเรายื่นให้คนนี่ยื่นนั่นสิแบบเสียบมันเสียบเขาแบบจับยากนั่นสิเนาะ เราต้องยื่นด้านสันนี่สันที่บ่มีคมหรือเฮาก็จับ เฮาก็ยื่นให้เขาจังสี่เวลาเขาจับไปเขาสิจับไปง่ายๆบอกเราบ่ฟังผัวนี่โอ้ยสอนบ่เคยฟังเลยผัวนี่ <laughs>
Riesen Koi-Teich.
เสียมาปาดเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันแข็งบ่
Das ist schon, hat schon was.
บางอันมันเล็กก็จริงแต่มันแข็งเนาะพี่น้องค่ะเม็ดข้างในมันแข็ง ถ้าเม็ดข้างในมันบ่อ่อนอีหลีก็บ่อยากกิน บ่อยากยำเข้าไปเนาะค่ะแต่กินแล้วเป็นประโยชน์เด้อพี่น้อง กินแล้วเป็นประโยชน์นะนี่มันแข็ง มันแข็งอุ้ยแตกปิ๊ออกแล้วแต่ว่ามันสีแข็งๆจังน้อยมันบ่ได้อ่อนนิ่มแต่กินไปทั้งเม็ดก็กินได้บางคนเขาเจ้าก็กินแต่ว่าวิไลก็ ไม่อยากกินไม่อยากไป ไม่อยากใช้ฟันเคี้ยวอะไรที่แข็งๆเพราะว่าเราแก่แล้วเราต้องดูแลรักษาฟัน เดี๋ยวฟันมันไปก่อนปาก <laughs> เดี๋ยวฟันมันไปก่อนปากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ให้ฟันอยู่ไปหอดจน 70-80 พุ่นละค่ะ ว่าแม่นให้แขวไปก้อนปากเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ฟันจ๋าให้แขวไปก้อนเยอะ ฟันจ๋าเหงือกลาแล้วเหงือกจ๋าฟันลาแล้วบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ บางอันก็อ่อนพี่น้องค่ะบางอันก็อ่อนบางอันก็แข็ง
Koi-Teich. Das hat schon was.
มันแข็งมันไม่ได้แข็งมากหรอกมันพอกัดได้ยำได้อยู่แต่ว่าไม่อยากกัดคือว่าล่ะ พอกินแต่เปลือก สมัยตะกี้ตอนพ่อใหญ่เห็นวิไลกินบักเขือดิบเนาะ วิไลกินบักเขือดิบจังซี่ พ่อใหญ่ว่า มันบ่ได้คุกมันบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นว่ามันบ่ได้เฮ็ดสุกเฮ็ดหยังเธอคือกินว่าซั่นเธอคือบ่ปอกเปลือกมันออก บ้านเจ้าสิพากินบักเขือปอกเปียก บ่แม่นกินบักเขือคืนเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้อ่อน อันนี้อ่อน อุ้ยมีอยู่ 2-3 เม็ด ที่แข็ง เอาออกค่ะเอาออกกัน กินเม็ดมันได้ก็เป็นยาคือกันเด้ค่ะแต่ว่าต้องเคี้ยวให้แหลกๆนะเคี้ยวไม่แหลกแล้ว พอไปนางยุไทยป้าอ้อยนางยุไทยป้าม่อนแล้วเอ้ยคือบอกแกเคี้ยนั่น เกิดเป็นเบียร์เต็มเลย <laughs> แม่นบ่พี่น้อง
Schau mal, ob's da
เสร็จเรียบร้อย
Schau mal, ob's da Wiedringer gibt. Aber vielleicht können wir da ein wenig die
เรียนวิดีโอบนตัดตอนนี่นะวิดีโอตั้งแต่ไป บาหลี เพิ่นเอากับ memory มีเพื่อนๆเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นแนะนำว่า วิไลมาจังสี่เนาะมีพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นแนะนำว่าวิไลมาจังสี่น่ะเป็นหยังคือเขามีหม้อนี่ประสงค์น้อยๆเอาไว้มาอุ่นกับเขาแม่นอยู่ค่ะวิไลเห็นอยู่ค่ะวิไลเห็นในออนไลน์วิไลอยากได้อยู่ หม้อที่เขา ก่อนที่บอก หม้อที่เขาแบบว่า ขายในออนไลน์ที่แบบว่าหม้อนี้น้อยนะเอาไว้ต้มสำหรับมาม่าเอาไว้หม้อไฟฟ้าน้อยๆแม่ที่เขาเนี่ยเอาไว้สำหรับต้มมาม่าเอาไว้สำหรับ ตุนไข่น้อยๆไหมค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็คิดอยู่
Aber vielleicht
วิไลเห็นวิไลก็คิดอยู่ว่าอยากได้อยู่
können wir da ein wenig die, sag schon, die
พี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ่งไปมันคือสิโดนโพด
Die Füße ein bisschen,
17 18แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันสิยาวโพดถ้าวิไลกันที่นี่ค่ะ ถ้ากินหมดคลิปมันจะยาวเกินไปคือว่าล่ะนี่ค่ะวิไลก็กินจังซี่ล่ะค่ะ ค่ะ จึงบ่มาเฮ็ดคลิปวิไลก็เทใส่ถาดจังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดจังซี่ใส่ใส่ใส่ร่วมกันไปผักนิดจกนิดจกหน่อยไป อันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเลย เอามานั่งกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมานั่งกินให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้กินนำกันเนาะค่ะเอาละค่ะคลิปนี้มันสิยาวโพดเนาะค่ะขอวิไลกินข้าวก่อนเด้อค่ะถ้ากินให้หมดแล้วก็มาคุยกัน เดี๋ยวจะไป กินแล้วแล้วสิได้แกะสตอค่ะ แกะสตอใส่ถุงไว้เพราะว่าย่ามกินแล้วมันนางแกะมันยากมันเสียเวลากินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ